สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Stock Signal กับหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ วันนี้ทีน่าประจำการแต่ว่าพี่จอยเนี่ยไปติดภารกิจอยู่นิดนึง เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาใหม่นะคะ กับสัปดาห์ที่เราเพิ่งเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนกันไป แต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยกลับหนีระดับ 1,600 จุดไปไม่ได้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยระดับดัชนีที่เกาะ 1,600 จุดแน่น ๆ แบบนี้ เราจะเอายังไงกันต่อดี เดี๋ยววันนี้ในช่วง Market Signal เรามาหาคำตอบกัน แต่ที่แน่ๆนะคะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหุ้นรายตัวบางกลุ่มนะคะที่วิ่งขึ้นมาได้ร้อนแรงกับประเด็นเหมือง Potash นั่นเองนะคะ แต่ว่าเหมือง Potash ที่เข้ามาแบบนี้จะสร้างโอกาสในการลงทุนให้กับนักลงทุนได้หารือหันขนาดไหน วันนี้ 3 หนุ่มร.ว.ย. Special เตรียมข้อมูลดีๆมาฝากกัน ถ้าอยากรู้ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพบกับ
ครับ
Stock Signal ช่วง
ช่วงร.ว.ย.สิ
Special นะครับ ก็มาคุยสบายๆกับเรา 3 คนนะครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยตลาดอึดอัด
โอ้ยก็
โอ้ย
แถวแถว1,600นี่เลยไปหน่อยแล้วก็ย่อกลับลงมาพอย่อลงมาหน่อยกลับขึ้นไปหน่อยอ๋อ
แต่จริงๆเขาบอกว่าช่วงตรุษจีนเนี่ย สีแดงดีใช่ไหม
ใช่
โอ้แต่ตลาดหุ้นบ้านเราแดงไม่ค่อยดีนะ
อืม
<laughs> ของวันแรกนี่แดงเลย แดงเถือกเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ขายไปซื้ออั่งเปา
อืม
<laughs> ขายไปแจกอะไปแจก
คนจีนชอบคนจีนชอบแต่เราไม่ค่อยชอบ
เราไม่ค่อยชอบ
โอ้แต่ วันสองวันกลับมาแล้ว
อืม
โอ้โห แสดงว่า1,600นี่มันจุดวัดใจใช่ไหมพี่นิด
อืม
คือถ้าในแง่ fundamental หรือว่า technical ก็ตามเนี่ย technical เห็นไหม1,600นี่ก็หลายรอบนะ
ต้องอยู่ให้ได้นะ ต้องอยู่ให้ได้
fundamental เองเนี่ยพื้นฐานเนี่ยแถว1,600นี่มันตึงๆไหมพี่นิด
ก็ตึงๆเหมือนกันนะ PE ก็ประมาณสัก15เท่าเศษ
15 เท่าเศษ forward นะ forward
ๆ forward
forward
PE
นะมันก็ถามว่า มันบับเบิ้ลมันมากกลัวไหมมันไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
แต่มันก็อยู่ในระดับที่ตึงๆพอสมควร
อยู่ที่ตึงๆนะ
อืม
คล้ายๆกันเลยนะทั้ง technical ทั้ง fundamental แถวๆจุด1,600นี่
แถวๆนี้แหละจุดวัดใจนะ เกินขึ้นไปหน่อยก็โดนขายทางกำไร
ครับ
ต่ำมาหน่อยก็มีคนซื้อ โอ้ก็นักทุนบ้านเรายังเชื่อมั่นนะในตลาดทุนนะ
โอ้เชื่อตลอดอ่ะ
ครับ <laughs>
เราต้องมีความเชื่อ
ใช่
แต่ช่วงนี้ก็ตลาดจีนหยุดเนาะโอ้
โอ้เขาตรุษจีนไงหยุดไป
เขาหยุดนานไหมคุณปิ๊ก
โอ้เป็นโอ้ถ้าหยุดทำงานเนี่ยหยุดกันเป็นเดือนนะ
เป็นเดือนเป็นเดือน
โอ้โห ช่วงปีใหม่เหมือนบ้านเราเนาะสงกรานต์นะคล้ายๆกัน
ตลาด
ประเทศเขาใหญ่ไง
โอ้จะมุฟเดี๋ยวจะไปเยี่ยมญาติเยี่ยมอะไร
คนเดินทางทีเกือบพันล้านคนน่ะ
ใช
เพ่ราะวันนั้นเนี่ยลูกค้าถามนะไม่เข้าใจทำไมตลาดลง
ว่า
อยู่ดีวันแรกลงลบเกือบ17 จุดนะตั้งที่ผมเห็น
อ่า
วันแรกที่เกิดตรุษจีนใช่ไหมนะครับเขาก็เลยถามกันเลยว่าปกติอ่ะถ้าเราเป็น trader เราก็ไม่อยากถือเนาะ
อืม
ว่าช่วงตลาดมันหยุดยาวๆเนี่ยมีความเสี่ยง
อืม ใช
ใช่
่
เดี๋ยวอะไรปุ๊บปั๊บก็ไม่รู้นะเขาก็ trader บางส่วนก็จะขายออกมาก่อน
อืม
อืม
อ่า
แต่เนื่องจากตลาดบ้านเราไม่หยุดก็จะมีคนเชื่อมั่นกลับมาซื้ออยู่ดี
ใช่ ใช่
อืม
นะครับก็เป็นไปตามสภาวะตลาด
อืม
ครับ
นะครับอ่ะเรื่องวันนี้มีอะไรคุณปิ๊ก
อ้าวก็ต้องเรื่องที่แหมมันเป็นเรื่องต่อเนื่องมาเป็นเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้ว
โอ้โหร้อนๆใช่ไหม
เพิ่งมาสรุปเมื่อสัปดาห์นี้เอง
อ่า
ก็เกี่ยวกับเหมือง Potash
นะครับ Potash ทำอะไร
ก็เป็นพี่น้องกับ potato ไง <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอ
ติดคอนเสิร์ตนะเนี่ย
เฮ้ยอ้าวก็ Potash นี่เป็นปุ๋ยไง
เป็นปุ๋ย
ไม่เคยเรียนเหรอตอนประถม NPK
อืม เออ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
อ่า
ก็เป็นปุ๋ยใน
เป็นส่วนผสมของในปุ๋ยเขาเรียกว่าช่วยเรื่องอะไรลำต้น
ส่วนผสมของปุ๋ย
อ่า20 20 20 เอ๊ะ
นี่ตามสูตร
สัดส่วนเลยนะ
สัดส่วนแล้ว
เป็นสัดส่วนนะ
สัดส่วนปุ๋ย
ต้องบอกก่อนว่าบ้านเราเป็นเกษตรกรซะเยอะ
ใช
นะค่รับก็ง่ายๆปลูกข้าวเนี่ยโอ้โหทั้งประเทศนะมั้ง
ต้องใช้เพราะว่าเดิมเนี่ยบ้านเรา ไม่ต้องเดิมปัจจุบันเนี่ยการนำเข้าปุ๋ยหนึ่งปีเป็นโอ้โหหลายหมื่นล้านนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ต่อปี
จริงๆเพิ่งอ่านมาเนี่ยอย่างปุ๋ย Potash เนี่ยเขาบอกว่านำเข้าปีเป็นหมื่นล้านเลยนะ
ใช่เพราะว่าปริมาณการใช้เราก็เป็นแสนแสนตันอ่ะหลายหลายแสนตันต่อปี
ครับก็ เพราะเราทำเกษตรทั้งปีด้วยนะ
ใช่
ก็ต้องใช้ตลอดเวลา
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแนทรู้ไหมเนี่ยที่กำลังประเด็นกันเนี่ยก็คือเรื่องประธานบัตรเหมืองเนี่ยคือของของเรานี่มีอยู่ในประเทศอยู่นะ
แร่ Potash น่ะอยู่ในดินบ้านเรา
เยอะด้วย เป็นอันดับต้นๆของโลกนะ
เห็นข่าวบอกว่าอยู่ที่ชัยภูมิมาเยอะ
ใช่
อยู่ภาคอีสานน่ะอยู่ภาคอีสานทั้งภาค
ภาคอีสานทั้งภาคเลย
ทั้งภาคเลย
เลย
อืม
แต่ล่าสุดเนี่ย
นะครับ นี่ภาพมีภาพด้วยนะ
นี่ให้โชว์อะไรอะพี่นิด
นี่ให้ดูเวลาเขาทำเหมืองเนี่ยเห็นไหม
เหมือง
เห็นนี่ผมว่าเพิ่งเข้าใจเขาเรียกว่าลองวอล
ลองวัว
ลองวอ
เวลาเจาะนี่เข้าไปเนี่ยโอ้โหมันจะมีเป็นต้องเป็นชั้นหินนะเป็นอุโมงค์
เจาะทะลุเข้าไป
ใช่อันนี้ก็เรียกว่าทำอยู่ชั้นเหนือดิน
อ๋อ
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าทำชั้นใต้ดิน
ครับ
ก็คือเจาะ
อ๋อ
พวก
ขุดหน้าดินลงไปข้างล่าง
ลงไป
ดำดินเนี่ยนะ
เจาะลงไปเนี่ยประมาณ200ถึง400เมตร ความลึกนะ
อ๋อ โอ้โหลึกนะสอง
ลึกสุดเนี่ยคือ1,000 เมตร
โอ้
1 กิโลนะ
โอ้โห
เข้าไปถึงแกนโลกแล้วเนี่ย
โอ้โหขุดกันอย่างนี้เลยนะ
ใช่แล้วก็
ครับ
ดูดหินนะ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าดูดสารขึ้นมาเลยนะดูดหินขึ้นมาก่อนซึ่งหินตัวเนี้ยมันก็จะมี
อืม อืม
มีแร่อยู่ข้างใน
สาร ของ Potash แล้วก็ทำการสกัดอีกที
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นเหมือง Potash ที่บ้านเราคาดว่าน่ากำลังจะทำกันอยู่
ใช่
อืม
นะครับ
ก็คือถ้ามีเหมืองตรงนี้มาเนี่ยเราก็ได้แร่ Potash มาทำปุ๋ย
ใช่ใช่
ก็ลดการนำเข้า ลดต้นทุนเกษตรกรได้
ใช่
ก็ลดการนำเข้าเข้าไป
ครับ
ก็ช่วยดุลการค้าเราหน่อย
แต่ตรงนี้เนี่ยมันมีบริษัท
เยอะไหม
เยอะไหมที่ได้ประโยชน์
ที่ทำเหมืองบ้านเรา
ถ้าทำเหมืองในบ้านเราตอนนี้มันมีแค่2แห่ง
โอ้
ครับ
แต่ก่อนนี้ก็เป็นบริษัทต่างชาติและตอนนี้ก็เปลี่ยนมือมาเป็นบริษัทของคนไทย หลักๆก็จะมีอะไรนะ
ก็นี่ไงที่ชัยภูมิอันนี้ไหม
ก็มี TRC
TRC
เข้าไปถือหุ้นด้วย
TRC ที่ถือหุ้นคือบริษัทหลักเนี่ยเขาเรียกบริษัทอะไรวะ เอเชีย Potash เอเชียอาเซียน
อ่า
นั่นแหละ
รวมกัน5 ประเทศ
แต่ก็จะมีโอ้โหคนถือหุ้นเยอะ
เยอะเยอะหลายปาร์ตี้หลายปาร์ตี้
หลายปาร์ตี้แล้ว
มีกระทรวงการคลังด้วย
กระทรวงการคลังเข้าไปช่วยถือด้วย
ใช่ใช่
นี่เขาก็ประทานบัตรได้25 ปี
อืม
โอ้แต่ว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับที่เพราะว่าโอ้ไซส์มันใหญ่นะ
อืม
ใช่ใช่ใหญ่มาก
โอ้ไซส์มันใหญ่นะแล้วก็ปีนึงเนี่ยคาดว่าจะขุดกันเป็นล้านตันน่ะ
เอา
ก็เขาประเมินว่าของเมืองไทยเนี่ยมีประมาณ300ล้านตัน
โอ้โหแร่
โอ้โห
Potash ในบ้านเราอะนะ
แต่เราขุดเนี่ยจะขุดทีปีละ2ล้านตัน
โอ้ก็ได้เป็น100 กว่าปีอ่ะ
150
150 ปี
150 ปี
โอ้แล้วก็เดี๋ยวก็หมด
โอ้
ก็โอ้เยอะนะปริมาณเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดเบรนมาทางหุ้นหน่อย
อ่า
คือไอ้ที่บริษัทหลักนี่ที่ได้เนี่ย
อืม
เอ๊ะทำไมมันจะมีอย่าง TRC เนี่ยโอ้โหขึ้นมาจาก 3-4 บาทนี่ขึ้นมาเป็น 10 บาท
โอ้ย 10 บาทแล้วนะ300%แล้วนะ
ไอ้ Potash นี่มันดีขนาดนี้เลยเหรอพี่เน็ต
เดี๋ยวขอดูให้ดูหน่อยว่ากำไรมันดีหรือเปล่า
มันกำไรดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้นะกำไรดีหรือเปล่าแต่ถ้าบอ
แต่นี่คืออะไรฮะ
อันนี้คืออะไรพี่นิด
กว่านี่คือภาพของราคา Potash ที่เทรดกันในตลาดโลก
เหรอ
อ๋อ
นี่อัปเดตปัจจุบันนะ
อ๋อ
อ้าวมันลงเนี่ย
อยู่ประมาณ305เหรียญ
305 เหรียญ
โอ้โหแต่ก่อนให้อยู่แถวเกือบ 900
900 นะ
ตรงนี้เนี่ยที่ขึ้นจาก200ไปถึง900เนี่ย
ครับ
อืม
โอ้โห
เขา set up เขาเรียกว่า consortium
คืออะไรฮะ
เป็นคล้ายๆโอเปกอ่ะ
อ๋อร่วม
เป็น
แต่นี่
กัน
กลุ่ม
ร่วมกันเป็นกลุ่มของผู้ผลิต
ช่วยกันขุด
กลุ่ม Potash
กลุ่มโปรแดง
ไม่ร่วมกันขุดร่วมกันปั่น
ร่วมกันเปิดเหรอ
มาตอนนี้เนี่ยปรากฏว่า
ครับ
consortium เนี่ยแตกคอ
อ๋อ
อ๋อตอนนี้ปั้นกันอยู่มือ
ตอนนี้แตกคอ
พอว่าถึงจุดนี้แล้วเอ้ยเทขายไว้
ต่างคนต่างทำแล้วกัน
<laughs> เอ๊ะ
ต่างคนต่าง
นะ
เหมือนปั้นหุ้นเลยเนี่ยนะ
ทำ
ใช่ใช่นะแล้วก็เผอิญว่าสังเกตไหมช่วงนั้นเนี่ยคือช่วงที่เศรษฐกิจบูมของโลกพอดีนะ
อ๋
ปี2008 นะ
ปี 2008 ไง
อช่วง
ก็ช่วงที่ก่อนจะเกิด
เกิดไครซิส นะ
hamburger crisis นะ
เห็นไหมนั่นน่ะตอนนั้นมีทั้งโอ้โหอะไรอ่ะจีนก็ดี
จะทำโอลิมปิกไง
จีนนี่โอลิมปิกไง อเมริกาก็ดียุโรปก็ดี
คือยุคที่
ทองเลยอ่ะ
commodity ดีหมด
ขึ้นหมด
ใช่
ช่วงนั้นขึ้นหมด
โอ้โหตอนนั้นน้ำมันก็ขึ้นสูงเหมือนกัน
โอ้โหน้ำมันก็เป็นร้อยฝ่านะ
อืม
ใช่นะฮะตอนนี้ก็ลงมาตอนนี้เหลือประมาณ305เหรียญต่อตันนะ
โอ้โห
ต่อตัน
ต่อตัน
คอนโซเทียมทุบเหรอ
<laughs> ก็ผู้ผลิตใหญ่ๆของโลกเนี่ยก็จะมีผู้ผลิตในอเมริกากับแคนาดา
อ๋อสองประเทศหลัก
อ๋อที่เป็นเหมืองแร่ตรงนี้
ใช่แหล่ง reserve เนี่ยก็เห็นเยอะนะในรัสเซียยูเครน
อืม
อืม
แคนาดาสหรัฐแล้วก็แอฟริกาใต้ก็มี
ผมแสดงว่าสามประเทศนี้ส่งออกเป็นหลักเลย
ใช่
ส่งมาบ้านเราทำปุ๋ย
เราก็ต้องถือว่าถ้าเรา
ได้เรียบร้อยมา
ผลิต ก็จะเป็นผู้ผลิตหน้าใหม่ของโลก
โอ้โห
จะเป็นคนนำในการส่งออก
ขึ้นมายืนอยู่บนเวทีโลก
ไม่แต่ประเด็นคือดูราคาอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหราคามันก็ไม่
ขอ ไม่น่าดูไม่น่าซื้อเท่าไหร่เลยหรือเปล่า
มันก็ไม่ค่อยดีเด่นเท่าไหร่เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจาก research ของ CRU นะซึ่งเขาเป็น research ที่ทำเฉพาะ commodity อย่างเดียว
อืม
เขาก็บอกว่าตอนนี้ global capacity หรือกำลังการผลิตของโลกเนี่ย
ครับ
อยู่ที่ 82 ล้านตัน
อืม
โอ้เยอะอยู่
demand อยู่ที่ 57 ล้านตัน
โอ้ก็เกินอยู่นะ
อ้าวล้นเนี่ย
ล้นนะ
supply ล้นเนี่ย
ใช่แล้วก็บอกว่าในปี 2020 supply จะขึ้นไปที่ 99 ล้านตัน
โอ้โห ต้องผลิต
demand จะขึ้นมาอยู่ที่ 75 ล้านตัน
โอ้โห อ้าว
ก็อันนี้ก็เป็นภาพที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว
ก็ดู วิเคราะห์ไว้
ครับ
แหล่ง Potash เนี่ยเป็นแหล่งที่คนทำเยอะมาก
มีเยอะ
เหมืองมันทำ
มีเยอะ
มีเยอะ
ง่าย
มีเยอะ
เหมือนมันมีเยอะนะ
ต้น
ใช่
เอ๊ะแล้วทำไมตลาดหุ้นเราตื่นเต้นกันจังเลย
ก็มันเป็นเรื่องใหม่ไง เป็นเรื่องใหม่
อ๋อเรื่องใหม่
จริงๆเนี่ยเห็นอีกตัวหนึ่งนะ ITD ใช่ไหม
อันนั้นเขาก็จะอีกแหล่งหนึ่งอันนั้นอีกจังหวัดหนึ่ง
อันนั้นที่อุด
อุดร
ก็เห็นราคา
ร
ITD วิ่งขึ้นไปรอแล้วแต่ไม่รู้จะทำได้เมื่อไหร่
แต่ก็เก็งกำไรกันไป
อ่า
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยของพวกนี้เนี่ยพูดง่ายๆว่า มันมีการเก็งกำไรมันล่วงหน้ากันแล้วเนี่ยนานโอ้โหขึ้นมาทีเยอะแยะมากมายเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
แต่พอข่าวออกเนี่ยราคาเริ่มเอ๊ะตึงๆไว้อย่างนี้นี่มันเกิดการ
ใช่
sell on fact หรือเปล่าพี่นิด
มันน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นใช้กลยุทธ์ sell on fact
จบแล้ว
แล้วเวลาเราเล่นเนี่ย สมมติหลังจากนี้ไปมีอะไรเล่นต่อไหม
อืม
คราวนี้ก็ต้องดูแล้วว่าถ้าเป็น TRC นะ
ครับ
TRC เนี่ยเขายังได้งานไง
เป็นผู้รับเหมา
เป็นผู้รับเหมาไงทำเหมือง
ทำเหมือง
ทำเหมือง
จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะก็
นี่ก็เหมือนต้นน้ำนะทำก่อน
แน่นอน ขาย Potash กำไรหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้
ดูแล้วไม่น่าจะกำไรเลยนะ
แต่เปิดหน้าเหมืองทำเป็นอะไรเงี้ยเขารับเหมามา
ฉันได้ก่อน
ได้ก่อน
นะครับ
ก็ไม่น่าละผู้ถือหุ้นเจ้าอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการรับเหมานี่ก็อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
ไม่ค่อยขึ้นเลย
ก็ดูเล็กๆหน่อยมีไม่กี่ตัวนะโอ้โหแต่ตลาดเนาะหาเรื่องแปลกๆมาให้เราดูตลอดเลยนะ
ไม่ค่อยขึ้น
อ้าวก็ต้องติดตามใช่
ต้องติดตามรายการรวยของเราใช่ไหม
นี่เนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ยราคา Potash เนี่ยโอ้โหพี่นิด
<laughs> ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละตอนที่นั่งอ่านนะ
พี่นิดก็ไปขุดมาเนี่ยเห็นว่า
ก็สนุกดีนะอยู่กับตลาดทุนไปอัปเดตไปว่าโลกเราเปลี่ยนไปยังไงนะก็พบกันใหม่กับสัปดาห์หน้านะกับพวกเรานะ
ครับ ครับ
รายการรวย Special นะครับว่าสัปดาห์หน้าจะเอาอะไรฮอตๆมาคุยกันอีกนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังข้อมูลแบบนี้กันไปแล้วใครที่คิดจะลงทุนกลุ่มนี้ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนละกันนะคะแต่สำหรับใครที่ยังคงอยากหาโอกาสเก็งกำไรหรือว่าทำกำไรกับตลาดหุ้นไทยในระดับดัชนี 1,600 จุดแบบนี้อย่าเพิ่งไปไหนช่วงหน้า Market Signal มารอให้คำตอบกันอยู่ค่ะว่าโอกาสการทำกำไรดีๆจะเกิดขึ้นได้ด้วยสัญญาณอะไรอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ OIC Tips นะครับ week ที่แล้วเราอธิบายความแตกต่างระหว่าง Hammer นะครับกับ Hanging Man ไปนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับก็กลับไปดูย้อนหลังที่
Hanging Man
YouTube ของเราได้นะครับ
ใช่ครับ
week นี้เรามีอะไรมานำเสนอครับ
เป็น price pattern แบบ shooting star กับ invert hammer ครับ
ก็เป็นอีก 2 รูปแบบนะครับที่คนมักสับสนเพราะหน้าตามันเหมือนกันนะครับแต่มีความแตกต่างที่สำคัญอยู่เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตัวรูปแบบ Shooting Star เลยนะครับ
ครับ
แปลว่าอะไรครับ Shooting Star เนี่ย
shooting star ง่ายๆฮะชื่อภาษาอังกฤษคือเป็นดาวตกอะครับ
ดาวตกแค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะ
ใช่ดาวตก ใช่คล้ายอุกกาบาตจะชนโลกอะไรเงี้ย
โอ้โหอันตรายนั้นแค่จำง่ายๆนะครับ
โอ้
Shooting Star แค่ชื่อมันก็รู้แล้วว่าเป็นรูปแบบที่
อืม
เราต้องระวังนะครับมันน่ากลัว
ใช่เราต้องเฝ้าระวังครับ
น่ากลัวยังไงบ้างครับ
ผมว่า shooting star เนี่ยจะเกิดในเทรนด์เขาเรียกว่า bullish trend นะครับ จะเกิดการ reverse เป็น bearish reversal
ก็คือเป็นขาขึ้นมาก่อนถูกไหม
ใช่
แล้วก็ตัว Shooting Star เกิดขึ้นเนี่ยต้องระวังเพราะว่าอะไร
คือณตอนนั้นน่ะจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งครับ ที่พยายามจะซื้อไล่ราคาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ราคาก็จะวิ่งปื๊ดขึ้นไปเลย
ใช่ ใช่มันก็เลยมีหางยาวครับในวงกลมนั้นน่ะ แต่จะมีนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะคิดต่างกัน ก็คือราคาเนี่ยมันเป็นราคาที่สูงเกินไปแล้ว
ครับ
สูงเกินไปมาก จนเขาต้อง take profit มาบ้างครับ
อ๋อเกิดการทำกำไรอีกรอบหนึ่ง
ใช่ ทำงานกันอีกรอบ
นะเพราะว่าราคาสูงไปเขาก็อาจจะกลัวแหละว่าหุ้นจะตก
แต่ณจุดนั้นเนี่ย แรงซื้ออาจจะน้อยกว่าแรงขาย เพราะฉะนั้นจะเกิดหางยาวทุบลงมาครับ
แล้วถ้าเกิด pattern นี้แปลว่าผู้ซื้อเนี่ยแรงซื้อเนี่ยแพ้กับแรงขายแล้ว
แน่นอนครับใช่
นะ ดังนั้นแนวโน้มถัดไปก็คือจะเป็นขาลง
ใช่คือเกิด bearish reversal ครับ
แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะแท่งเทียนจริงๆแล้วเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆนะครับของการวิเคราะห์โดยปกติแล้วอย่างคุณอ้ำเนี่ยต้องใช้อะไรเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์บ้าง
ถ้าเป็นสถานการณ์นี้ผมจะใช้ volume เป็นตัว confirm อีกทีครับ
ครับ
จะเป็นจุดที่นักลงทุนกลุ่มที่อยากจะเข้ามาซื้อเนี่ย แรงมีไม่พอสำหรับจะให้ราคาขึ้นไปสูงกว่านั้นแล้วครับ
ก็คือแรงซื้อแพ้แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่แรงซื้อแพ้แล้ว
ระวังนะครับถ้า Shooting Star อย่าลืมนะครับต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่ามันได้เกิดแรงขายที่มากผิดปกติออกมานะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว
ใช่ครับ
Invert Hammer ดีกว่านะครับหน้าตาเป็นไงตัวนี้
ครับ หน้าตาก็จะเหมือน Shooting Star เด๊ะๆเลยครับแต่ตำแหน่งของมันเนี่ยจะอยู่ในขาลง
ครับ คือต่างตรงที่ตำแหน่งว่าเกิดส่วนไหนของเทรนด์ถูกไหมฮะก็คือต้องเป็นขาลงมาก่อนมีการที่ราคาตกลงมามากๆนะฮะ
ใช่แล้วครับ ใช่ แต่ณขณะนั้นเนี่ยจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งอ่ะ คิดว่าราคานี้เป็นราคาที่ถูกสุดๆละก็จะมีแรงซื้อขึ้นมาอย่างมหาศาล แต่ในณขณะนั้นน่ะจะมีนักลงทุนกลุ่มที่คิดว่าเนี่ยเป็นราคาที่ยังแพงอยู่ ก็เลยจะขายสวนลงมา
ก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่ ไปซื้อแถวนี้นะครับแล้วก็ราคาลงมาก็ขาดทุนอยู่
ใช่ ขาดทุนอยู่
นะครับพอราคาเด้งขึ้นมาก็ทำการขายนะสุดท้าย
เพราะเขาคิดว่าเป็นราคาที่มารับเขาเขาไม่อยากไปติดดอย
ก็สุดท้ายราคาก็เลยปิดต่ำแต่จริงๆแล้วการเกิด
ใช่ ครับ
invert hammer นะครับในขาลงนะฮะมันบ่งบอกว่ามีนักลงทุนกลุ่มหรือว่าเป็นผู้ซื้อกลุ่มใหม่เข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
ครับ ดังนั้นก็ต้องสังเกตดีๆว่ามีโอกาสเปลี่ยนจากเทรนขาลงเป็นขาขึ้นนั้นจุดสังเกตนะครับหนึ่งก็คือดูที่ตำแหน่งตัวแท่งเทียนนะครับว่าเกิดขึ้นด้านบนเทรนนะครับหรือด้านล่างของเทรน
ครับ
ตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะบางทีการเกิดแท่งพวกนี้คุณอาจจะไปเจอในระหว่างตรงกลางของเทรนนะซึ่งอาจจะไม่ค่อยมีนัยยะมาก
อ่ะ
นะครับนั้นก็ต้อง1ดูที่ว่าตำแหน่งว่าเกิดขึ้นตรงไหนนะ2ดูที่หาง
อืมครับ
ดูที่ไส้เทียนถูกไหมฮะไส้เทียนยิ่งยาวก็แปลว่ามีแรงซื้อหรือแรงขายยิ่งมากก็รู้แล้วนะครับว่าต้องสังเกตอะไรบ้างนะครับระหว่าง Shooting Star กับ Invert Hammer นะครับ
ครับ
ต้องสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าถ้าตีความผิดนิดเดียวเนี่ยคนละความหมายเลยนะครับก็ยังไงติดตามว่าวีคหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ